เรื่องราวกระแสดราม่าระหว่างหมอบีค่ะแล้วก็หลวงพ่ออลงกตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุหลังจากนั้นก็จะมีเหมือนกับประเด็นอื่นๆเนี่ยมันปูดขึ้นเรื่อยๆดราม่าขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าเอ่อเมื่อเช้านี้เนาะมีการโพสต์ของเอ่อโพสต์ของ
ครับ อืม
Facebook ของดร Aj. Trynh นะคะบอกว่าหนีสั้นๆเลยแล้วก็พื้นหลังเป็นสีแดงแบบนี้คือทุกคนแบบแอบใส่ใจมากไอ้ที่บอกว่าหนีเนี่ย เออพระสงฆ์หรือว่าโยม
เออ
อาตมาหรือโยม
เพราะทุกท่านก็รู้ว่า Aj. Trynh เนี่ยตามเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะก็คือเขาก็มุ่งเน้นนะคะไปที่วัดพระบาทน้ำพุกับทางด้านของหมอบีละค่ะเอาตรงๆกันแบบนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นใครหรือยังไงเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบยังมีการแบบค้นหาคำตอบกันต่อไปแต่พอโพสต์แบบนี้ปรากฏว่าชาวเน็ตแห่ใส่ใจค่ะเข้าไปเม้นต์นะคะมากมายเลยค่ะอย่างบางคนก็บอกว่ารอใส่ใจเลยนะอยากจะถามว่าเป็นอาตมาหรือว่าเป็นโยมอยากจะถามเหมือนกันว่า A หรือว่า B
ครับ
เออบางคนบอกว่าฉันรอจนขอบตาดำไปหมดแล้วบางคนก็บอกแบบนี้ว่าที่มาของโกยเธอโยม
อืม
บางคนก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องเป็นพระเอกเกาหลีแน่ๆ
ทำไม
จีวอนบิน
อ๋อโหแหม่
อาก็พระเอกเกาหลีเขามีชื่อวอนบินใช่ไหมอันนี้จีวอนบินทีนี้ค่ะบางคนตีความว่าเขาอาจจะไปทั้งคู่หรือไม่
อ่า อ่าอ่าเข้าใจ ครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกเพจหนึ่งค่ะก็คือเพจแฉวีรกรรมหมอบี
อืม
เขาก็โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะระบุว่าคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมสายลับบอกมาว่าหลวงพ่อไม่อยู่วัดแฮชแท็กสรุปหนีหรือเปล่านะ
ครับ อืมอืม
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
หนีหรือไม่หนียังไงหรือว่ายังอยู่วัดแต่ว่าวันนี้หลวงพ่อท่านก็ไม่ออกมาพบกับญาติโยมใช่ไหมคะ
ซึ่งปกติจะออก
อืมเสาร์อาทิตย์อ่ะ
คือหลังจากมีการขุดออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะตอนแรกก็เป็นเรื่องของการบริหารอย่างมูลนิธิแล้วก็ทางวัดพระบาทน้ำพุมีการตั้งคำถามว่าเออทำไมมันผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้พัฒนาไม่สามารถพัฒนาขึ้นไปเป็นระดับโรงพยาบาลได้หรือว่าหวังใช้ตรงนี้เหมือนกับเป็นเรียกความสงสารเรียกอะไรแบบนี้มีตอนแรกคือเขาวิพากษ์วิจารณ์กันกันในแนวนี้ตอนหลังมามีเรื่องการขุดคุยเรื่องส่วนตัว
ใช่
ของหลวงพ่ออลงกต
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะประวัติการศึกษา
เออเรื่องญาติโยมที่เป็นผู้หญิงที่อยู่รอบตัว
อ่าและอีกหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
แน่นอนข่าวแบบนี้มันก็เลยเขาเรียกสั่นคลอนจากคนหนึ่งอาจจะเคยนับถืออาจจะเคยเลื่อมใสแล้วก็ประทับใจในสิ่งที่ท่านพยายามทำในอดีตนะฮะวันนี้มันเกิดกระแสอีกแบบหนึ่งคนที่เคยศรัทธาบางคนบางคนนะก็บอกว่าหมดศรัทธาจริงๆเขาถึงทำสิ่งนี้ฮะ
อืม
แสดงว่าติดมานานมากนะเอ
แกะยากเลย
แกะยากจนแบบ
สีเฟดเลยเห็นไหมอืม
อ่ามันกลายเป็นเนื้อเดียวกับกระจกอะ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเวลาลอกออกมาลอกไม่ได้แสดงว่าเคารพนับถือมานานมาก
มาเนิ่นนาน
การจะติดรูปใครรูปหนึ่งไว้ที่กระจกเนี่ยเคารพศรัทธาเนาะหรือไม่ก็รักประทับใจอะไรแบบนี้นะครับสองรูปของหลวงพ่อก็เลยโดนดึงออกมานะครับ
ค่ะ
นี่นะครับผู้ใช้ TikTok รายนี้เธอดึงรูปทั้งสองภาพนี้หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับบางคนก็เสียความรู้สึกคือมีอารมณ์ร่วมกับเธอ แบบนี้บอกทำบุญมานานมองท่านเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่มีใจมุ่งมั่นทำเพื่อผู้ตกทุกข์ยาก แต่หลังๆบางคนเขียนผลประโยชน์ล้วนๆก็มี รู้ความจริงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว <laughs> บางคนมาแฉ หนักกว่าทุกวัดเลยค่ะก็มี พอรู้เบื้องหลังแล้วเสียดายเงินทำบุญนี่ก็อีกคอมเมนต์หนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าอ่านในเพจท่านเปาแต่เขาไม่ใช่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวรอสรุปอีกทีเพื่อให้แน่ใจ เพจท่านเปามีอะไรเขียนพาไปดูหน่อยดีกว่านี่นะครับความลับของแย้มลพบุรีเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้
ค่ะ
แย้มลพบุรีนี่พอจะทราบใช่ไหมว่าว่าเขาเปรียบเทียบกับอะไร กับ
ทราบค่ะ
อดีตพระแย้มไง
อืม
ถูกไหมครับ เช่นหนึ่งวัดกับการตั้งหกมูลนิธิเพื่อเปิดรับบริจาคโดยชื่อมูลนิธิไม่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อ เงินที่ได้รับบริจาคจากทุกมูลนิธิจะถูกผู้ดูแลจากบุคคลและรับเป็นเงินสดเท่านั้น แย้ม สองพันยี่สิบห้า มีภรรยาปัจจุบันมีลูกอายุ สิบห้า แล้ว ยาป๊อกที่บอกว่าเป็นโยมอุปถากที่แท้จริงคือแม่ยาย ส่วนในรูปก็คือภรรยาของแย้มลพบุรี เนี่ยฮะต่างๆเหล่านี้ที่ปรากฏอยู่ในเพจท่านเปานะครับแล้วก็เขียนบรรยายกันมาบางคนแอบสงสัยเรื่องของวุฒิการศึกษา ก็มีหลายคนไปขุดอย่างอาจารย์ออสเนี่ยก็เอาหลักฐานหลักฐานอะไรมามาให้ดูกันเยอะพอสมควรนะฮะรวมถึงเว็บไซต์ของวัดก็ถูกปิดไปล่าสุดเมื่อไม่นานนี้
ค่ะ ค่ะ
และประเด็นอื่นๆที่ยังคงคลางแคลงใจที่เขารอหลวงพ่อท่านออกมาชี้แจงครับ
ค่ะแต่ทีนี้ปกติช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยจะไป เอ่อเหมือนกับว่าสอนธรรม นะคะแล้วก็ไปเทศนาค่ะกับบรรดาญาติโยมค่ะที่พุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิค่ะที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีแต่ว่าปรากฏว่าวันนี้เนี่ยตัวของหลวงพ่ออลงกตไม่ได้ไปที่นั่นนะคะท่ามกลางกระแสข่าวมากมายเลยค่ะรวมถึงเรื่องของการที่บอกว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวก็มีการแบบว่าเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดด้วย
ฮะ
บรรยากาศหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศก็มีบรรดาศิษยานุศิษย์นะคะที่ยังคงเคารพแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของหลวงพ่ออลงกตยังคงไปทำบุญที่นั่นกันแบบว่าปกตินะคะ
อืม ครับ วันนี้วันพระด้วย
วันนี้วันพระก็สวมชุดขาวไปร่วมทำบุญกันนะคะช่วงเช้าวันนี้เลยค่ะคือเขามาเททองหล่อเหรียญพระพุทธานุสติค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลวงพ่อไม่อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งถือว่าแปลกมากเพราะว่าทุกครั้งเลยอะค่ะหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเขาจะ
ครับ
ท่านจะมาที่ที่แห่งนี้ค่ะก็คือพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิมาเป็นประธานทุกวันอาทิตย์เลยค่ะก็จะมาสอนธรรมะกับคนที่เขามาเหมือนกับว่าทำบุญที่นี่นะคะแล้วบางทีก็จะมีการค้างคืนอยู่ที่นี่ด้วยทีนี้ค่ะเราก็ไปถามผู้ที่ทำพิธีบอกว่าหลวงพ่ออลงกตไม่ได้แจ้งนะว่าติดธุระอะไรถึงมาไม่ได้ส่วนที่วัดพระบาทน้ำพุทุกวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมแน่นเลยนะที่นั่นนะคะอย่างเช่นเรื่องของการประกวดร้องเพลงผู้สูงอายุคือกิจกรรมต่างๆที่เคยมีหยุดหมดแต่สิ่งที่ตกใจก็คือไม่มีคนไปทำบุญที่นู่นด้วย เราได้พูดคุยค่ะกับไวยาวัจกรวัดค่ะอย่างนายสมพรโสมะเค็งค่ะก็เปิดเผยสาเหตุที่มีการเลื่อนแถลงข่าวของหลวงพ่ออย่างไม่มีกำหนดคือมีเหตุผลแบบนี้ทางวัดเนี่ยเพิ่งได้ทนายความแล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดค่ะเดี๋ยวจะมีการนัดแถลงคือแค่เลื่อนไม่ได้ยกเลิก
ทางวัดเพิ่งได้ทนายความนะครับแล้วก็ทางทนายความเองท่านก็แจ้งว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือทาง หน่วยงานราชการแล้วก็ทาง สำนักพุทธท่านได้เข้ามาตรวจสอบก็รอฟังผลตรงนั้นอยู่ด้วยครับก็ ทางทนายได้แจ้งว่าให้เลื่อนไปก่อนครับ
คาดว่าสักประมาณ นานไหมครับใช้เวลา
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืม วันนี้หลวงพ่อไปไหนครับปกติหลวงพ่อจะไป
ไม่ยังยังไม่ทราบเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก่อนเบื้องต้น
ที่นู่นแต่เช้าเหรอ
อ่าพอถามว่าหลวงพ่อไปไหนอะไวยาวัจกรวัดก็บอกเออไม่บอกยังไม่ทราบเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
อืม อืมอืมอืม
เออ
ครับเป็นอีกเรื่องที่เดี๋ยวต้องต้องรอ ต้องรอทั้งเจ้าหน้าที่เรื่องของคดีพยายามจะสืบขยายผลกันไปนะฮะทั้งเรื่องของข้อเท็จจริงหลายเรื่องที่ควรจะออกมาจากปากท่านเองด้วยนะฮะ
ค่ะ